สวัสดีครับกลับมาพบกับครูโต้งอีกแล้วนะครับใน อี พี นี้นะครับครูโต้งจะพามาพบกับอ่า Revo ที่เป็นตัวแต่ง Rocco นะครับคราวนี้ในตัวกระบะ Rocco เนี่ยมีอยู่ด้วยกันสี่เกรดรุ่นนะครับก็จะเป็นในรุ่นที่เป็นตัวกระบะแคป แล้วก็อ่ากระบะสี่ประตูนะครับตัวกระบะแคปกับกระบะสี่ประตูนี้ก็จะใช้เครื่องยนต์ทั้งเครื่องยนต์ สองพันสี่ แล้วก็เครื่องยนต์ สองพันแปด นะครับหรือจำง่ายๆกันนะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ เนี่ยจะเป็นตัวระบบขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็ตัวขับเคลื่อน สี่ล้อจะอยู่ในเครื่องยนต์ สองพันแปด นะครับก็จะให้พละกำลังแรงม้าที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันนะครับสำหรับวันนี้ครูโต้งจะพามาชมกับในตัวเกรดรุ่น สองจุดแปด นะครับ Rocco โฟร์ Wheel ซึ่งเป็นตัวรุ่นที่อยู่ข้างๆผมนี่เองนะครับและนี่ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับที่เป็นสีพิเศษนะครับสำหรับรุ่น Rocco โดยเฉพาะเลยนะครับจะเป็นสี อ, ออกสีเขียวนะครับสีเขียว Oxide Bronze นะครับจะมีเฉพาะในรุ่นของตัว Rocco เท่านั้น นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าแล้วกันนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมี ชุด โลโก้นะครับที่เป็นโลโก้สามห่วงนะครับตรงนี้มันจะมีการซ่อนในส่วนของตัวเรดาร์นะครับที่ใช้ในการทำงานร่วมกับระบบ ดี อาร์ ซี ซี นะครับหรือตัวระบบ ล็อกความเร็วแบบแปรผันนะครับที่อยู่ในชุดของตัว Toyota Safety Sense นะครับแล้วก็ใต้โลโก้ก็จะมีตัวกล้องนะครับกล้องตรงนี้จะเป็นกล้องชุดที่ใช้ในการทำงานร่วมกันกับตัวกล้องรอบคันนะครับอีกสี่ตำแหน่งนะครับเป็นกล้องแบบ พี วี เอ็ม นะครับสามารถมองเห็นตัวรถได้ รอบคันนะครับกระจังด้านหน้านะครับออกแบบดีไซน์เหมือนเป็นสีสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับให้ความรู้สึกดูดุดันนะครับใช้สีเป็นดำ ด้านนะครับเป็นสีดำด้านแล้วก็แนวของตัวกระจังจะเป็นแนวขวางนะครับเป็นแนวขวางให้ดูรถมีความดุดันนะครับหน้ารถไฟหน้ารถจะเป็นแบบ bi-beam นะครับโปรเจคเตอร์นะครับใช้หลอด แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลย ตรงนี้นะครับล้อยางของตัวรุ่น Rocco นะครับจะเป็นล้อยางขนาด สิบแปด นิ้วนะครับเป็นล้อแม็ก สิบแปด นิ้วปัดเงา two-tone เป็นดำกับรมดำนะครับแล้วก็ตัวเนื้อยางนะครับจะเป็นยางแบบ white leather นะครับที่จะให้ตัวดอกยางเป็นสีขาวทำให้ตัวเนื้อยางดูโดดเด่นขึ้นมานะครับทำให้รถมีมิติมากขึ้นนะครับตรงนี้นะครับกระจกมองข้างจะออกแบบเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานปรับพับเก็บไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้พร้อมนะครับตัวนี้นะครับฟังก์ชันเสริมอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นในส่วนของ Blind Spot Monitor แล้วก็ Rear Cross Traffic Alert นะครับที่เป็นตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับรถในมุมอับ มือจับเป็นสีดำด้านมาพร้อมกับ Smart Entry นะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่ทำให้จับกระชับมือครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับอาจจะมีในส่วนของตัวโลโก้ Rocco ถ้าเป็นตัวบอกว่าตัวนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษเป็นตัวแต่ง Rocco นะครับเป็นสัญลักษณ์สติ๊กเกอร์แปะด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับตัวนี้ครับ roll bar นะครับที่ติดมากับตัวรถจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของตัว Rocco เช่นกันนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับจุดเด่นสำคัญอยู่ที่ด้านหลังครับเชิญครับผม ตรงนี้นะครับการเปิดด้านท้ายนะครับเปิดได้ง่าย แล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเบา สังเกตดูผมใช้เพียงแค่มือเดียวยกขึ้นสบายเลย เพราะว่าเขามีระบบตัวช่วยหน่วงนะครับหน่วงตัวกระบะด้านท้ายทำให้เปิดง่ายมากขึ้นนะครับ ครับแล้วคราวนี้เราเข้ามาดูกันที่ข้างในตัวรถนะครับ ก็หลังจากที่ผมเดินเข้ามาแล้วปุ๊บสิ่งที่ผมสะดุดตานิดนึงคือตรงนี้ครับผมนี่ครับเป็นไฟสร้างบรรยากาศภายในรถนะครับอันนี้ก็เป็นลูกเล่นเฉพาะในตัวของตัวกระบะ Rocco นะครับ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับมีรอยเย็บตะเข็บต่างๆ ที่ จับกระชับมือดีนะครับมาพร้อมกับ multifunction บนพวงมาลัยแล้วก็นี่ครับตัวสำหรับใช้ในการควบคุม Dynamic Radar Cruise Control นะครับแล้วก็หน้าจอนะครับดีไซน์ให้เป็น แนวสปอร์ตนะครับก็จะดูดุดันดีนะครับด้วยสี พื้นฐานที่เป็นสีฟ้าเบาะนั่งนะครับจะเป็นเบาะแบบหนังนะครับ สังเกตดูใกล้ๆเลยนะครับจะเห็นว่าเป็นเบาะแบบบุรูนะครับตรงนี้มีข้อดีคือทำให้ ระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสของหนังจะให้ความรู้สึก feeling แบบนุ่มนะครับนั่งแล้วมีความรู้สึกสัมผัสฟังก์ชันการใช้งานต่างๆมาอย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่ม push start ข้างนะครับตกแต่งด้วย สีดำเงานะครับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆก็มีครบเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพับกระจกไฟฟ้านะครับปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็กระจกอัตโนมัติทั้งสี่บานนะครับ มือจับนะครับเป็นแบบโครเมียมแล้วก็นี่ครับการตกแต่งด้านข้างก็จะตกแต่งด้วย หนัง ให้ความรู้สึกจับกระชับมือเครื่องเล่นนะครับจะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสขนาดแปดนิ้วนะครับรองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ทั้งระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับในส่วนตัวด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวคอนโซลแอร์นะครับเป็น Air Auto นะครับที่สามารถ ปรับอุณหภูมิองศาต่างๆได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวสำหรับปรับในโหมดฟังก์ชันการขับขี่แบบขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็ตัวแบบ แอล สี่ ที่เป็นตัว Off Road นะครับที่จะเป็นอยู่ในเฉพาะในรุ่นที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel นะครับฐานเกียร์นะครับออกแบบให้เป็นดีไซน์แบบ สีดำเงานะครับเกียร์เป็นแบบเกตท้ายขั้นบันไดนะครับทำให้มีความแม่นยำในการเข้าตำแหน่งเกียร์ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็มีโหมด ฟังก์ชันการขับขี่แบบ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับเบรกมือครับอันนี้นะครับ เป็นแบบ manual นะครับที่ยังคงเอกลักษณ์เฉพาะของตัว Toyota เอาไว้เช่นเดิมเป็นไงบ้างครับกับรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถนะครับก็ในรุ่นที่ผมรีวิววันนี้นะครับก็จะเป็นตัวรุ่นท็อปถือเป็นรุ่นท็อปของตัว Rocco เลยนะครับที่เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด ครับเคลื่อนราคาก็อยู่ที่
สี่
หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับก็เป็นราคาที่น่าจับจ้องเป็นเจ้าของนะครับที่ลูกค้าสามารถซื้อไปแล้วก็บอกได้เลยว่าขับแล้วหล่อแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโต้งก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูโต้งในการทำคลิปต่อไปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ต้องขอกลับลาไปก่อนสวัสดีครับ